สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาสื่อสารนะครับ ในเรื่องสัญญาณไฟจราจรและป้ายจราจรนะครับอ่านักเรียนก็ทราบกันดีนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ต้องเจอสัญญาณไฟจราจรนะครับ ป้ายต่างๆครับป้ายจราจรต่างๆ อยู่อยู่ไหนครับนักเรียนอยู่ริมถนนอะไรแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เครื่องหมายจราจรนะครับ หมายถึงสัญญาณทางจราจรนะครับ ที่ใช้ในการควบคุมจราจรนะครับ มักจะเป็น สัญญาณแสงหรือป้ายนะครับ มักมีจุดประสงค์เพื่อนะครับกำหนด บังคับการเคลื่อนตัวของจราจรนะครับ อย่างเช่นการจอด การขับรถนะครับ การ ขี่รถไปมาของมนุษย์ของเรานะครับ หรืออาจจะเป็นการเตือนหรือแนะนำทางจราจรนะครับ ดังนี้เรามาดูเลยนะครับ สัญญาณไฟจราจรนะครับ นักเรียนคงจะรู้จักกันดีนะครับ คืออะไรครับ เป็นการควบคุมจราจรนะครับ ไฟเหลือง ไฟเขียว ไฟแดงนะครับ อ่า เรามาดูนะครับความหมายของแต่ละสัญญาณนะครับ สีแดงหมายถึงอะไรครับนักเรียน สีแดงนะครับ หมายถึงรถทุกคันนะครับ ต้องหยุดนะครับ เมื่อเรา ได้เห็นสัญญาณนี้นะครับ หรือบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือพี่น้องเรานะครับ ให้ต้องหยุดนะครับ เมื่อเห็นสัญญาณไฟนี้นะครับ สัญญาณไฟสีแดงคือต้องหยุดนะครับ สีเหลืองคืออะไรครับ หมายถึงรถทุกทุกคันนะครับ เตรียมหยุดนะครับนักเรียน เตรียมหยุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นสีเหลืองแล้วนะครับ เราต้องเร่งอีกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องเตรียมหยุดนะครับ ต่อมาครับสีเขียวนะครับนักเรียน หมายถึงรถทุกคันนะครับ สามารถผ่านไปได้นะครับ เมื่อได้เห็นสัญญาณไฟสีเขียวนะครับ เราสามารถขี่ผ่านไฟแดงไปได้นะครับ ต่อมาครับ สัญญาณไฟคนข้ามถนนนะครับ เป็นสัญญาณไฟยังไงครับนักเรียน คนข้ามถนนนักเรียนรู้จักไหมครับ อ่ามันขึ้นดังรูปภาพนะครับ เราสามารถเห็นได้บริเวณแถวอ่าหน้าโรงพยาบาลตรังอะไรแบบนี้ครับ มันจะมีนะครับรูป สัญญาณไฟนี้ขึ้นอยู่นะครับ อ่านะครับรูปสีแดงหมายถึงอะไรครับนักเรียน สีแดงหมายถึงครับ ห้ามข้ามนะครับรอให้รถหยุดก่อนนะครับ นักเรียนสีถ้าเราเห็นสัญญาณไฟสีแดงนะเป็นรูปคนนะครับ เราต้องหยุดนะครับ ห้ามข้ามนะครับ ต่อไปสัญญาณสีเขียวนะครับ หมายถึง ข้ามถนนได้นะครับ แต่ ถึงเราจะเห็นสัญญาณไฟสีเขียวแล้วนะครับ เราต้องดูรถก่อนนะครับ บางครั้งนะครับรถอาจจะไม่เคารพกฎจราจรนะครับ อาจจะขี่ผ่านไปได้เลยครับ เราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับ ก่อนที่จะข้ามถนนนะครับ นี่ก็เป็นนะครับสัญญาณไฟจราจรนะครับ ทั้งการขี่รถบนถนนและการสัญญาณไฟจราจรในการข้ามถนนนะครับ อ่าเรามาดูต่อไปนะครับ ป้ายจราจรนะครับ ป้ายจราจรนะครับเป็นการควบคุมนะครับ จราจรนะครับ แบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับอ่าเรามาดูนะครับ เครื่องหมายจราจรป้ายบังคับนะครับ หมายถึงนักเรียนดูป้ายด้านซ้ายเลยนะครับ เขียนคำว่าหยุดอยู่นะครับ มักจะมีขอบสีขาวนะครับ มีสีแดงนะครับ เป็นป้ายกำหนดต้องตามตามนะครับ อย่างเช่น รถห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับ รถต้องหยุดอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ เครื่องหมายจราจร ป้ายเตือนนะครับ มักจะมีพื้นสีขาวนะครับ ขอบสีดำจะเป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นนะครับ มีขึ้นป้ายไว้นะครับ อย่างเช่นไฟแดงอยู่ด้านหน้านะครับอ่าเราต้องเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ข้างหน้านะครับ เครื่องหมายจราจรป้ายแนะนำนะครับ เป็นป้ายที่แนะนำการเดินทางต่างๆ อาทิเช่นนะครับ ทางลัดนะครับ ป้ายบอกระยะทางเป็นต้นนะครับ อย่างเช่นทางเดินอะไรแบบนี้นะครับ เป็นจะเป็นส่วนมากจะเป็นสีฟ้านะครับอ่านะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูก็จะมาบอกนักเรียนสอนนักเรียนเกี่ยวกับสัญญาณไฟและป้ายนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับว่าป้ายแต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วกลับไปทบทวนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ